ดวงชะตาลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับนะก็ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายวันแล้วเนาะแต่ก็ถือซะว่ามาอัปเดตดวงในช่วงสักครึ่งเดือนหลังให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกันก็แล้วกันนะครับเผื่อยังมีบางเรื่องนะครับที่ ท่านยังไม่รู้ทิศทางนะครับว่าจะไปทางไหนอาจจะมีบางสิ่งนะที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะก็ ถือซะว่านะครับมาไกด์ไลน์กัน <laughs> ในช่วงเกือบๆจะครึ่งเดือนละนะครับด้วยปัญหาสุขภาพนะหมอแมนนะครับที่เพิ่งที่จะหายนะกลับมา ถ่ายคลิปได้นะครับ ดวงนะรายเดือนในเดือนมิถุนายนนี้นะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็เป็นจุดที่เหนื่อยหน่อยนะเป็นจุดที่เหนื่อยหน่อยนะครับเหนื่อยในเรื่องของ การบุกบั่นฝ่าฟันอะไรหลายๆอย่าง การแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างบางคนก็เสียเงินเยอะนะครับใช้จ่ายเงินเยอะในช่วงครึ่งเดือนแรกหรือแม้กระทั่งประมาณสัก สัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายพอสมควรเลยนะครับนะบางทีอาจจะเป็นค่า ประกันมั่งนะค่าซ่อมนู่นนี่นั่นซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมอะไรต่างๆข้าวของที่เสียหายที่ชำรุดนะบางอย่างจะต้องซื้อใหม่บางอย่างจะต้องซ่อมแซมนะครับก็ว่ากันไป ตามเขาเรียกว่าสิ่งของที่เราใช้งานนะครับหรือบางคนก็อาจจะได้ลงทุนนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการใช้เงินมาต่อเงินก็ได้นะครับ ข้อดีก็คือว่าในช่วง สักวันที่10เนี่ยนะครับผ่านมาสัก10วันเนี่ย ดาวพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวลัคนาพฤษภเนี่ย นะโคจรนะเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ดีๆเนี่ยจะเข้ามานะครับ โอกาสที่ดีในเรื่องของการค้าการขายโอกาสที่ดีๆในเรื่องของการเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้า โอกาสที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับการเจรจาการติดต่อสื่อสารต่างๆ ค่อนข้างที่จะเป็นในทิศทางที่ดีนะครับใครที่ จะทำการค้าการขายนะครับก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองแบบรวดเร็วนะครับ การโคจรของดาวพุธครั้งนี้เนี่ยโคจรเสริฐก็คือโคจรเดินเร็วกว่าปกติ จะอยู่เนี่ยในเรือนการเงินของราศีพฤษภเนี่ย เป็นจำนวน17วัน นะครับ17วันนะครับ ก็พูดง่ายว่า ตั้งแต่วันที่10จนถึง27นะมิถุนายน เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงห่วงเวลาโอกาสที่ดีนะครับที่ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับถ้าช่วงนี้คุณมองเห็นลู่ทาง ทางการเงินเนี่ยในแบบใดก็แล้วแต่นะครับ หมอแมนแนะนำเลยนะครับว่าช่วงนี้ขอให้คิดเร็วทำเร็วนะครับแล้วก็ รีบหยิบจับสิ่งนั้นที่มองเห็นแล้วว่าจะเป็นช่องทางทางการเงินให้กับเราได้เนี่ย รีบหยิบจับนะแล้วก็ทำมันให้สำเร็จนะครับในช่วงเวลาประมาณสัก1เดือนเนี่ย ก็ประมาณสัก17วันนะครับจะเป็นช่วงที่ นะการเงินไหลลื่นครับ แล้วคิดหวังยอดหวังเป้านะครับเท่าไหร่เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยนะครับได้ตามเป้า น้องๆที่เป็นพนักงานเป็นเซลล์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ปรึกษาฝ่ายขายเนี่ย นะก็ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวการขาย เป็นดาวการขายเป็นดาวนักขายนะครับแล้วก็พฤษภเนี่ยตัวตนเป็นดาวศุกร์นะซึ่งศุกร์กับพุธเนี่ยเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่แล้ว นะช่วงต้นเดือนก็อยู่ทับลัคนาราศีเป็นคู่ธาตุพอช่วงวันที่10นะดาวพุธก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะก็ เข้มแข็งมั่นคงนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินได้ทองนะชัดเจนเลยนะครับเพราะนั้น คิดแพลนสิ่งใดไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายการทำงานสินค้าต่างๆอะไรต่างๆรีบทำเลยนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนที่การเงินจะโฟลว์นะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยราศีพฤษภนะ การงานเป็นลาภอยู่แล้วนะครับพระราหูเนี่ยเป็นโชคเป็นลาภอยู่ในลาภะ นะครับก็ถือว่าให้คุณอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า อาจจะต้องเป็นงานที่คุณต้องแก้ปัญหาหน่อยต้องซิกแซกต้องพลิกแพลงต้องหาวิธีการใหม่ๆเข้ามาเสริมเข้ามาเพิ่มเติมนะครับคืออย่าไปเน้น จะบอกว่าอย่าไปเน้นทำอะไรเก่าๆก็ไม่ได้ ไองานเก่านะครับก็ต้องเก็บรักษาไว้ ต้องคีปเอาไว้นะครับนะก็ยังต้องทำมันอยู่นะส่วนเราจะหาวิธีการใหม่ๆเข้ามานะในงานเก่าของเราเนี่ยนะให้มีความแปลกใหม่ขึ้นหรือว่าให้มีความทำงานง่ายขึ้นวิธีการที่มันง่ายขึ้นหรือใครค้าใครขายทำธุรกิจก็ต้องหาเครื่องมือนะในการที่จะมาทำให้ธุรกิจตัวนี้มันทำงานง่ายขึ้นไวขึ้นนะครับต้นทุนลดลงอะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของดีเทลเล็กๆน้อยๆนะที่จะต้องบอกกันว่าให้คุณต้องบริหาร นะครับมีวิธีการใหม่ๆเข้ามามี how to ใหม่ๆเข้ามา ให้เอามาใส่ในงานของเรานะงานอาจจะเนื้องานอาจจะเป็น งานเก่า product เก่าอะไรเงี้ย แต่ว่าหาวิธีการใหม่ๆนะครับหรือใครจะมีวิธีการเก่าๆแต่จะเปลี่ยนเป็น product ใหม่ๆก็ได้ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในนั้นนะครับ อิทธิพลภาพใหญ่มาจากมฤตยูอยู่แล้วครับการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม แต่ดีเทลในแต่ละเดือนเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับจะเป็นตัวบอกเรานะครับว่าเราจะเปลี่ยนเรื่องอะไรบ้าง ตอนนี้ดาวเสาร์ยังอยู่ในเรือนกัมมะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยงานเก่ามันยังทิ้งไม่ได้มันก็ยังต้องเก็บรักษานะครับแล้วนำมาปัดฝุ่น หรือว่าทำด้วยวิธีการใหม่ๆนะครับให้มันเหมือนมันเกิดสิ่งใหม่ขึ้นเนาะเราต้อง balance ระหว่างสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่ ให้มันมาอยู่ร่วมกันให้ได้ นะครับนี่คือ point หลักเลยนะของราศีพฤษภเลยนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเนี่ย เป็นราชาโชคในช่วงประมาณสักวันที่15 มิถุนายนประมาณสักครึ่งเดือน นะครับซึ่งก็เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันนะครับ รถยนต์ยวดยานพาหนะถิ่นฐานบ้านช่องนะครับนี่สิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกเนี่ยใครที่ เอารถเข้าไป maintenance ไปซ่อมแซมเนี่ยโอ้โหต้องใช้จ่ายเยอะพอสมควรในช่วงครึ่งเดือนแรกพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยเริ่มจะเข้าที่เริ่มจะอยู่ตัวแล้วนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่ยวดยานพาหนะหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะกลับมาให้โชคแก่เราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะที่ดีนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดาวอาทิตย์ไปอยู่กับมฤตยูนะครับก็ซ่อมรถนะทั้งระบบไฟทั้งระบบเชื้อเพลิงนะฮะหลายๆอย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์นะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวหมอแมนเองก็ลัคนาพฤษภนะครับก็ซ่อมรถไปเนี่ยหมดไปเป็นแสนเหมือนกันนะก็ maintenance ตามระยะด้วยอะไรด้วยอัปเกรดด้วยนะ <laughs> แต่งรถด้วยอะไรอย่างนี้นะครับมีเรื่องให้ใช้จ่ายแต่พอหลังจากวันที่15มิถุนายนแล้วเนี่ยทุกอย่างอยู่ตัวแล้วนะเกณฑ์ที่จะมาเสียเงินเรื่องของยวดยานพาหนะอะไรเงี้ยนะมันจะเบาบางลงแล้วนะครับไม่มีเกณฑ์เสียเงินแล้วนะมีก็มีน้อยๆนะครับไม่เยอะนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ช่วงวันปลายเดือนนะ27มิถุนาเนี่ย ดาวพุธจะยกย้ายอีกรอบหนึ่ง ดาวพุธเนี่ยคือเป็นดาวการเงินเนาะเป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวโชคลาภของลัคนาพฤษภ เพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวพุธขยับเขยื้อนนะเคลื่อนย้ายแต่ละทีมีผลมีอิทธิพลแน่นอนนะครับการเงินนะครับจะมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะ จะบอกว่ามาไว ไปไวเนี่ยก็ไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นลัคนาพฤษภจะต้อง อะไรที่มันได้เงินไวๆเอาก่อน อย่าเพิ่งไปเลือกเยอะนะอะไรที่ได้เงินไวๆเอาก่อน ที่มาแบบจังหวะฉาบฉวยเนี่ยนะ ถ้าสามารถคว้าไว้ได้คว้าไว้เลยมันจะเป็นเงินที่แบบเหมือนเป็นเงินพิเศษเป็นเงินแบบจ็อบมาแบบปุ๊บปั๊บนะปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะดาวพุธก็จะยกย้ายนะเป็น3แก่ลัคนาอีกนะครับ อยู่ในกรกฎธาตุน้ำนะครับดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำเป็นดาวนักขาย วาจาก็ยังเป็นทรัพย์อยู่นะต้องบอกอย่างนี้พฤษภเนี่ย ยังวาจาเป็นทรัพย์อยู่แถมจะพลิกแพลงเก่งกว่าเดิมอีกนะ <laughs> นั่นหมายความว่าบางทีก็อาจจะมีเรื่องราวที่มันไม่ได้ตรงไปตรงมานักเนาะเกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อสื่อสารการค้าการขายใครที่เป็นคนกลางตัวแทนนายหน้าเป็นเซลล์อะไรต่างๆจะทราบ detail ตรงนี้ดี มันก็จะมี detail บางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยต้องบิดเบือนข้อมูลข่าวสารต้องพลิกแพลงหน่อยในการที่จะพูดคุยกับลูกค้าเนาะการเจรจาต่างๆต้องพลิกแพลงนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะทำมุมตรีโกณกับพระราหูเป็นดาวคู่เล่ห์เหลี่ยมนะเป็นดาวคู่พลิกแพลงซิกแซกเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ได้บอกให้ ลัคนาพฤษภไปโกงใครหรือไปเอาเปรียบใครเพียงแต่ว่าเราใช้ character ของดวงดาวเนี่ยให้เกิดประโยชน์บางอย่างเนี่ยเราพูดไปตรงๆพูดไปทื่อๆพูดไปแบบไม่ได้มีอ้อมค้อม ไม่มีเขาเรียกว่า วาทศิลป์หรือศิลปะอะไรต่างๆมันไม่ได้ผล นะครับ บางอย่างอาจจะต้องใช้ในเรื่องของวาทศิลป์ การหว่านล้อมการโน้มน้าว ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราสามารถที่จะศึกษาได้ พัฒนาได้ลองหาหนังสืออ่านลองหา YouTube ฟังนะครับมันจะมีเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยพฤษภเนี่ยใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการเงินพฤษภเนี่ยตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปก็จะเริ่มโฟลว์ นะมันเริ่มโฟลว์ตั้งแต่วันที่10แล้วแต่ว่ารายจ่ายเนี่ย ยังไม่หมดสักทีเดียวรายจ่ายเนี่ยจะน้อยลงจริงก็คือช่วงครึ่งเดือนหลังวันที่15มิถุนายนนะครับ นั่นคือเรื่องของงานของเงินเนาะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ทำใจนิดนึงเพราะว่า ดาวคู่ครองเนี่ยเป็นวินาศ ดาวอังคารนะแล้วก็ไปโยกสัมพันธ์กับดาวเสาร์เป็นคู่ดาวของการปะทะนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถึงแม้เราพยายามจะหลีกเลี่ยง ก็จะค่อนข้างเลี่ยงยากนิดนึงนะครับก็อาจจะต้องพยายามละมุนละม่อมนะใช้ สิ่งที่ ราศีพฤษภเนี่ย มีอยู่และเป็นจุดเด่นก็คือเรื่องของวาทศิลป์เนาะ ในการที่จะพูดคุยไกล่เกลี่ยไม่ให้เกิดความรุนแรงนะครับ ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำกันไปนะครับเพราะว่าคือดาวคู่ครองดาวอังคารเป็นวินาศตอนนี้นะแล้วก็โยกดาวเสาร์เขาเข้ามาตั้งแต่วันที่2มิถุนายนในต้นเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ยาวๆทั้งเดือนเลยมันจะอึมครึมไปถึง13กรกฎาคม13กรกฎาคมนะเพราะฉะนั้นเดือนครึ่งนะที่บรรยากาศของความรักความสัมพันธ์มันจะอึมครึม นะอาจจะยังไม่ชัดเจนหาทางออกยังไม่ได้ นะครับ ก็ต้องว่ากันไปถึงช่วง 13 กรกฎาคมเนี่ยค่อยมาไขข้อข้องใจกันอีกทีนึงนะครับแต่ถึงตอนนั้นก็จะเริ่มมีอะไรชัดเจนแล้วก็สว่างไสวมากขึ้นอันนี้บอกไว้ก่อนล่วงหน้า นะครับความรักความสัมพันธ์เนาะนะฮะแล้วก็ในส่วนของครอบครัวนะถิ่นฐานบ้านช่องนะครับครอบครัวดีขึ้นนะหลังวันที่15นะครับ เรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ย ก็ ถือว่ามันมีอยู่ เรื่อยๆอยู่แล้วมันยังไม่ได้มีโรคใหม่อะไรแต่มันมีอยู่เรื่อยๆเป็นโรคเก่านะครับเพราะว่าดาวพฤหัสดาวมรณะเนี่ยทับลัคนาราศีอยู่กับมฤตยูเจ็บป่วยแน่นอนนะเจ็บป่วยจากโรคเก่าๆอาการเก่าๆบางทีการดูแลตัวเองไม่ดีก็ทำให้โรคเก่านั้นมันย้อนกลับมานะก็ต้องรักษากันไปนะครับเข้าไปหาหมอหน่อยเข้าไปโรงพยาบาลหน่อยนะไปทำประกันสุขภาพสักนิดนึงประกันชีวิตซะหน่อยนะแก้เคล็ดแก้ดวงกันไปนะครับหมอแม่นี่เมื่อช่วงต้นเดือนเนี่ยป่วยหนักเลยนะป่วยหนักไปหลายวันนะไปเกือบ10 วันเลยนะอันเนี้ยมันเป็นตามดวงตามดาวเลยนะ <laughs> ก็ขนาดว่า ไม่ได้ทำอะไรที่ใช้ชีวิตที่หวือหวาอะไรมากนะอยู่บ้านปกติ นะครับแต่อากาศเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยอ่ะแล้วก็เผลอไป นอนให้แอร์ลง เผลอไปนอนดึกวันเดียวอะไรเงี้ยป่วยเลยเป็น10 วันเลยนะ <laughs> นะก็มันจะมีอุบัติเหตุแบบนี้วันนั้นก็ดูแลตัวเองมันหลีกเลี่ยงไม่ได้พฤษภเนี่ยต้องมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาอยู่แล้วว่ามฤตยูกับพฤหัสตอนนี้ทับลัคนาราศีมฤตยูคือความเจ็บป่วยพฤหัสคือหมอยานะนั้นมันเลี่ยงไม่ได้นะต้องเจอนะครับแต่ก็รักษาได้นะ แม่นี่ก็มารักษาจริงจังแล้วก็เริ่มดีขึ้นสามารถที่จะมาทำงานได้แล้ว <laughs> นะครับเอาครับนี่คือลีลาดวงชะตาลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ